พร้อมแล้วครับ นี่ ดำเนินการแล้วครับ ครับครับขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ เรียบร้อยครับน้ำออกแล้วครับ เหมือนแน่จะน้อยครับมื่อนี้ ครับผม
แต่นั่น อ๋อ แตงแตงแตง
หอมเปย์อะไรเดี๋ยวกูโทรให้ เอาอะไร มึงไลน์บอกไอ้ก้อย
ประสูตรบนนี้ครับ
ประสูตรประสูตรครับ
โอนไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มีแบตไม่ต้องโอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ้นแล้ว วันนี้พาเด็กหน่อยมา เปิดประสบการณ์อีกแล้วครับ สวัสดียังเป็นทางการครับพอกับพันหนึ่งคือเก่าครับวันนี้ ในส่องเขยใหม่ ครับฝากติดตามน้ำด้วยครับ วันนี้ผมสิพามาเบิ่งพื้นที่ นะครับ อ่าสานะครับที่มาสู่ป่านะครับดูดิดซีนะครับฟังซี นั่นแถวต้นใหม่เป็นฟังซีนะครับ สาหน่วยนี้กาชิยุ ว่าห่างกันปานไหนสองร้อยเมตร อืมครับสา สิมาสูบโอ้โอ้ มื่นมื่น สาสิพาพี่น้องมาสูบครับ
มือ
เพิ่นเจ้าของสาเพิ่นห้องมาสามพันนะครับ ขอเพิ่นได้สองพันนะครับเป็นสา สูบปีต่อปีนะครับ พอได้เลี้ยงนะครับปลาบ่เลี้ยงเป็น สาน้ำท่วมนะครับน้ำหลากมา แล้วก็บกลงแล้วก็สูบเอาปีต่อปีนะครับ เราจะมาเบิ่งน้ำกันครับ ในมือแรงต่างเครื่อง มาสำรวจพื้นที่กันมือบ้านฝนตกแห้งครับย่านปลาขึ้น เบิ่งคู่แล้วอาจจะขึ้นในซ่องนี้นะครับ
มือฉันแง่ว่า
นี่ครับบรรยากาศ ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นหนองไงนะครับ สาราคาสองพันนะครับปีต่อปี น้ำท่วมนะครับ ท่วมเกินพุนนะครับ
บอกไหม
เพียงเครื่องต้นยูคาครับมันสิหลากมาตอนน้ำหลากช่วงหน้าน้ำนะครับ ตอนนี้ปลาก็ อยู่แน่บ่อยู่แน่นะครับจังรุ่นน้ำกันครับ ครับ เมิดแน่นะครับ นี่มาเมิดแต่จังหน่อย ตั้งเครื่อง ตะเวนกำลังตกดินนะครับ บรรยากาศ ทางน้องครับวันนี้ พร้อมแล้วครับ นี่ ดำเนินการนะครับ ครับครับขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ เรียบร้อยครับน้ำออกแล้วครับ เปิดแน่จะน้อยครับมื่อนี้ ครับผม นะครับ โอ้ยขาดขนาดได้ครับ ขัวหนูรอบเด็กครับ
คือว่าแต่ขอกระยาน
ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
จำจำนะครับ
ขัวหนูรอบเด็กครับ โอ้สุดยอดครับใส่ ซัมมี่ครับ
นี่ตาครับเพื่อนแน่นี่เออเออ
จำเพิ่นนำ
ขัวแบบ ไทยบ้านไทยบ้านครับเพื่อน
ควรไหม
พริกหน่วยให้หน่อยพริกหน่วย โอ้ย สิบแดนลงถงวะ หน่วยใหญ่ไป อืม กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยัง เกาเก้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ว่า
เราเราไม่ไม่เล่น
ใส่ได้ปลาตัว ใส่ขึ้นมาเบิ่ง ปลาหยัง นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าครับน้ำไหลแห้งครับ บ่บกง่ายครับ น้ำยังเพียงเอวอยู่ครับ นี่ครับ ทอบ่ฮอดนาทีขยับทอไหมครับ ครับหอยจูบครับ เออหยุดใส่เลย น้ำมาบกไงเก็บบักหอยก่อนครับ เห็นแต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่บอกให้เอาวะ
ผมว่าเอาหอยเชอรี่ โอ้หอย โอ้ยครับหมักหอยครับ หอยใหญ่ๆเลย ระวังล่อน้ำบกครับ เก็บหอยไปเลยครับ อ่ะ เออบ้านคันละ ทิมใส่เลยบาทนี่ บอกให้ขั้นมาเอาเด้อ ขอบคุณนะครับ
คุณพี่กระพู
เอาเล่นน้ำอยู่ไปหน่อย
เลี้ยงเป็ด
สิมายามอันนี้แล้ว เรียมอน แล้วสิมาเบิ่งสาแล้ว ใส่พ่อสาพ่อ เด้ นี่วะ สาแล้วนั่น ไอ้ไอ้ แม่เอ้ยแปดแปดเทียน นี่แม่อยู่บ้านอยู่บ่
ลุยครับลุยครับ น้ำกำลังแห้งครับ ปลากระแยงกำลังไหลครับ โอ้ย ทันบ่ ไปล่ะ
โอ้ย
ไปหยัง ใส่ไว้ละ เอาใส่ถังไว้ถังอยู่
โอ้ไปดูเต็มอยู่พ่อ
โทษอ่ะ ว้าวโดดออกเข้าไปน่ะ
โอ้ยขี้ตม
เฮ้ลุยตัว
จะได้สามตัวเลย
เฮ้ สองตัวลูกเอาขึ้นหน้าจับหัวมันที่ละลูก นั่นละ กำข้อมันน่ะ อ๋อ แล้วแล้วขาไทยเขา
ไรไม่หยังไว้
นาหอยปานนั่น
เป็ดเป็ดยังว่าเป็ด
เป็ดยาคูบได้ลูกเงียงมันคมเด้ปะต้องกายบาดมือนะ
โอ้ยไม่ใช่สาแม่
เจ้ามาเปิดเอาเนี่ย
ไม่ใช่สา
เอาเจ้าเขียวเปิดเอาอ่ะ
ลุยลุยพี่น้องโอ้ยเอา บ่ได้ล่างเอาออกมาเบิ่งใกล้นี่ ปลากระแยงหน่อยปลาเสื่อม ปลานางครับรวมมิตร โอ้ สภาพ สภาพสำหรับผมตอนนี้ มันมาหน่อย มาหน่อยตกตะกา
มาหน่อยตกขี้ตก
เออ เอาเอาไป ล่างแต้มบอกเทียด
กันยังไป
ถ้ากระแง่งบ่เห็นใน
ปลากระแยงบ่มีลูกปลากระแยง
มันปักมือแม่ล่ะ
แต่หนูจำหางมัน
เยอะอย่าไปจับเลยรู้หยิบปากมือ
แต่ว่าพักคือแง่ง
พักกระแง่ง
ถ้าบ่ปาก นี่ได้แม่ปะ เอามาสักเขียไปปล่อย
เอาซ็อกเกอร์
มาดูหลังตูเนี่ย
วิ่งโยนลงไปเลยลูก โยนลงไปเลย เออโยนลงไปโหลด
เป็นอยู่เป็นปลาตายอยู่
ปลาข้าวครับ ปลากา ต้องกายครับแยกออกแล้วปลาซุ่มปลาใหญ่ๆ
ถอดผ้าออกมีสบู่เป็ดเอ้ยสบู่
เป็นปลาคอปลา โดครับ บ่ได้หลายครับปลาคอก็ได้
โอ้ยเบียดลายว่ะ มันกระลักใครออกมาเลยเนี่ยทีเนี่ย
ปลาต้องกายเอาไป
เออเอาไปใส่กันไว้ ตายแล้วโอ้มันตายเลย
แม่งามครับ
ไปไปจกมัน
ใช้เลยครับ
อืมตีตัวไปเอวว่ะ
ครับ
อีเอ็ดไม่เฮ็ดไว้อยู่ใส่นั่นปลาบักหอย เหลือแต่ฟักเหลือแต่ฟักแล่เนื้อแล้วหัวหน้าไปฟักแม่ บ่แม่นบักหอยแม่ หัวหน้าหัวหน้าหนูเฮ็ดหอยหนูก็เฮ็ดแล้วจ้ะ ชูรสเอ้ยหอมเปรย์อะไรเดี๋ยวกูโทรให้ เอาอะไร มึงลายหอยก้อย
ปลาสูตรบ่นี่ครับ
ประสูตรประสูตรครับ
โอนไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีแบตไม่ต้องโอน
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย เขาถ้าได้กินอยู่บ้านนี่
พูดนี้เดี๋ยวแล้วบังเนาะ
มัน
เอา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  เดี๋ยวดีแตก
มันว่าแม่นเป๊ปซี่ได้อลูกเลย
มาดก่อยปลาปิ้งปลาต้มปลา
ลำบักหุ่ง
ตามหมกฮุง
อันผู้โซนถึงว่าแม่นปอบเด้อบอกเขาเนี่ย
ฝนกระตก
เออบักหลาต้องคำลำคาของแม่ขอบคุณครับ โอ้น้ำท่วม
สวัสดีตาเดียวสนุกไหมครับ ครับหอดบ้านหอดซองแล้วครับแบ่งปลากันไปกินครับ ใส่ปลาไหลายพอได้ แบ่งกันไปกินพูละนิดละหน่อยเห็ดปลาแดกน้ำแน่ ปลาแห้งน้ำแน่ ครับ ขายแน่พอได้ค่าน้ำมันรถขึ้น ปลาคอกะในบ่หลายครับ พอได้ต้มพอได้นี่ แบ่งพี่แบ่งน้องไปกินครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับส้ม พันหนึ่งเด้อ
ท่านเห็นหน่อย
พันหนึ่งหน่อย ขอบคุณทุกการรับชมครับ ไปพ้อกันคลิปหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ